เทคนิคการหารเลขด้วยจำนวนเลข 5 50 หรือ 500 ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ได้ผลเร็วและง่ายขึ้นครับ เทคนิคการหารเลขด้วย 5 50 และก็ 500 เนี้ยนะครับนะในตอนแรกนี้เราจะมาหารด้วย 5 กันก่อนในกรณีที่ 1 นี้นะครับนะการหารด้วย 5 เนี่ยนะครับเรามองเหมือนว่าอะไรที่คูณ 5 แล้วได้ 10 ก็คือ 2 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น 73 หาร 5 เป็น 73 คูณ 2 ซะ นะฮะเป็นคูณ 2 แล้วก็หารด้วย 10 นะหารด้วย 10 ก็คือมันมีการเลื่อนทศนิยมจากขวามือสุดมาทางซ้ายมือ 1 ตำแหน่งถ้าหารด้วย 10 นี้นะครับ อย่างในข้อตัวอย่างนี้นะครับ 73 คูณ 2 จะได้ออกมาเป็น 2 3 6 2 7 14 ได้ 146 146 เนี่ยเราหาร 10 ซะก็คือเลื่อนจุดจากขวามือสุดตรงนี้นะครับมา 1 ตำแหน่งก็กลายเป็น 14.6 ครับตอบแล้วง่ายๆเลยเห็นไหมครับว่าแทนที่เราจะเอาไปหาร 5 เราก็แค่คูณ 2 แล้วก็เลื่อนจุดมา 1 ตัวเท่านั้นเองนะใส่ทศนิยม 1 ตำแหน่งตอบแล้วครับนะครับมาดูข้อ 1 กันนะครับ86 หาร 5 ก็คือ 86 คูณ 2 ซึ่งจะได้ออกมา 2 6 12 2 8 ก็เป็น 16 16 ก็เป็น 17 เพราะมีทดนะครับทด 1 ก็ตอบทศนิยมตำแหน่งเลยครับตอบ 17.2 ครับ ต่อไปนะครับ97 หาร 5 ในข้อ 2 นี้นะครับเราก็เอา 97 คูณ 2 ซะแล้วก็ได้ออกมา 2 7 14 ทด 1 2 9 18 เป็น 19 ตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 19.4 ครับง่ายเลยครับต่อไปนะครับ112 หาร 5 ในข้อ 3 นี้ก็จะได้ออกมาเป็น 112 คูณ 2 ก่อนนะฮะได้ออกมาเป็น 224 แล้วเติมทศนิยม 1 ตำแหน่งตอบแล้วครับ 22.4 ครับ มากรณีที่ 2 นะครับการหารเลขด้วย 50 ละทีนี้นะครับเราก็ดูอีกเหมือนเดิมว่าอะไรที่คูณ 50 แล้วได้ 100 ครับเดี๋ยวว่าได้ 100 นะเดี๋ยวจะเอา 100 ไปหารนะครับนะก็คือ 2 ใช่ไหม2คูณ50 ได้ 100 นะครับเราก็เอา 620 เนี่ยนะครับหาร 50 ก็คือการเอา 620 คูณ 2 ครับคูณ 2 ได้คำตอบมาเป็น 1,240 นะครับเพราะ 2 0 2 2 4 2 6 12 นะครับแล้วมันหารด้วย100อะครับก็คือต้องเลื่อนจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งหรือตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ตอบเป็น 12.40 นั่นเองนะเห็นไหม2ตำแหน่งจากขวามือมาแล้วก็เติมจุดได้เลยตอบแล้วนะครับมาดูข้อ 1 เลยนะครับ760 หาร 50 เราก็ทำเป็น 760 คูณ 2 ก่อนนะครับได้ออกมา2คูณ0ได้ 0 2 6 12 ทด 1 2 7 14 เป็น 15 แล้วเราตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ 15.20 นะครับต่อไปข้อ 2 ครับ 945 คูณ 2 นะครับจาก 945 หาร 50 เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น 945 คูณ 2 ได้ออกมาเป็น 2 5 10 ทด 1 2 4 8 เป็น 9 แล้วก็ 2 9 18 นะครับตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ตอบเป็น 18.90 ครับนะฮะต่อมาข้อ 3 นะครับ 1,234 หารด้วย 50 นะครับก็จะได้ออกมาเป็น 1,234 ตัวนี้นะครับคูณ 2 ได้ออกมาเป็น 2 4 8 2 3 6 2 2 4 2 1 2 ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งตอบเป็น 24.68 ครับ มากรณีที่ 3 มานี่นะครับการหารเลขด้วย 500 ละทีนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ 2 กรณีตอนต้นนะครับว่าอะไรที่คูณ 500 แล้วได้ 1,000 ครับเรามองที่ 1,000 นะครับก็ต้องเป็น 2 อีกนั่นแหละเราจะคูณ 2 แล้วเราก็จะเลื่อนจุดทศนิยมไป 3 ตำแหน่งเพราะมันจะถูกหารด้วยพันนะครับมาลองดูนะครับตัวอย่างก็คือ 3,715 หารด้วย 500 จะได้ออกมาเท่ากับเอา 2 คูณเข้าไปเลยนะครับเป็น 3,715 คูณ 2 2 5 10 ทด 1 2 1 2 ทด 1 เป็น 3 2 7 14 ใส่ 4 ทด 1 2 3 6 ทด 1 ตะกี้เป็น 7,430 นะครับแล้วเราเลื่อนทศนิยมมา 3 ตำแหน่งหรือตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งก็คือตอบเป็น 7.430 นะครับ มาดูข้อ 1 เลยนะครับ 4,820 หารด้วย 500 ก็จะได้ออกมาเป็น 4,820 ตัวนี้นะครับแล้วก็คูณ 2 ก่อนนะครับได้ออกมา2คูณ0ได้ 0 2 2 4 2 8 16 ทด 1 2 4 8 เป็น 9 แล้วเราก็ตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งตอบเป็น 9.640 ครับ ข้อ 2 นะครับ 6,900 หารด้วย 500 เราก็ใส่ 6,900 คูณด้วย 2 ก่อนนะครับแล้วก็2คูณ0ได้ 0 2คูณ0ได้ 0 2 9 เป็น 18 ทด 1 2 6 12 ทด 1 ก็เป็น 13 แล้วตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งน่าจับขวามือมานะครับก็ได้แล้วครับ3ตำแหน่ง ต่อ 13.800 นะครับต่อไปข้อ 3 ครับ 12,345 หารด้วย 500 นี่นะครับเราก็เป็น 12,345 นะครับแล้วก็คูณ2นะคูณ 2 ได้ออกมาเป็น 2 5 10 ทด 1 2 4 8 เป็น 9 2 3 6 2 2 4 แล้วก็ 2 1 2 ตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับตอบเป็น 24.690 ง่ายไหมครับนะเทคนิคการหารเลขด้วย 5 50 และก็ 500 ง่ายมากเลยครับ